สำหรับท่านเจ้าของรถยนต์ท่านใดนะครับผมที่ถึงคิวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ สำหรับท่านเจ้าของรถนะครับที่รถยนต์ยังไม่ถึง หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับ เรามีทริคแนะนำในการเลือกน้ำมันเครื่องครับอ่า สำหรับรถยนต์ที่ยังไม่ได้เก่ามากนะครับเนาะก็ตีซะว่ายังไม่ถึง หนึ่งแสนกิโลเราจะแนะนำเป็นตัวสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะ สามารถใช้น้ำมันเครื่องเบอร์นี้ได้ครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เนาะ ก็เบอร์นี้จะ ความเบอร์ความหนืดนะครับก็จะไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะสำหรับเครื่องยนต์ที่ ยังใหม่อยู่แล้วก็ช่องว่างระหว่างลูกสูบเนี่ยยังไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งเราก็จะมีตัวเลือกเป็น สังเคราะห์แท้แบบนี้นะครับ ระยะเปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเนาะแล้วก็ตัวกึ่งสังเคราะห์ที่ระยะเปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเรานะครับผมนี่เราแถมฟรี เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับอ่าอย่างตัวนี้เราจะใช้กรองซากุระเนาะ ข้อดีของเขาคือ ตัวนี้เขาจะมีตัว passive valve อยู่นะครับ หรือบางคนเรียก bypass valve เนาะกรณีที่กรองมันตันนะครับเขาก็จะตัว วาล์วเนี่ยจะทำงาน แล้วก็จะปล่อยน้ำมันเครื่องเข้าไปสู่ตัวเครื่องยนต์ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะท่านก็สามารถมาลวดสลับยางได้นะครับผมเราก็มีบริการสลับยางถ่วงล้อด้วยนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายาง ราคาน้ำมันเครื่อง ราคาผ้าเบรก เราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับ ที่ร้านยางสีส้มๆ ข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ